สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋านี่ผัดหมี่ตำส้มไอ้แกเคยมือ <laughs> ช้อน ฉันว่าช้อนมันแบบ อืม มัน ตำส้มกับปูเป้ ล้างแฟบล้างสบู่มาหมดแหละแหละมือน่ะ เส้นน่ะมันเหนียวติดกันไง อืม อืม ผัดหมี่โคราชกินกับตำส้มแกเอออร่อยอร่อย อืมอืมอืมแซ่บ เส้นเหนียวนุ่ม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยทั่วโลกเองแหละหาข้าวหาน้ำมากินละกันเด้อ อร่อยมาก แซ่บหลาย ความอร่อยไม่เคยปราณีใครหรอกแกเอ้ยอร่อยมากก็กินมาก อร่อยน้อยก็กินมากไม่ได้ อืม อืมอืมอืม ผัดหมี่โคราชเส้นเหนียวนุ่มเลย ฝั่งนี้เป็นตำส้มฝั่งนี้เป็นผัดหมี่ อร่อยอร่อย อืม อืม อะไรมันจะมาอร่อยเท่ามือเนาะ กินช้อนกินส้อมกินได้หมดแล้วแกเออก็อยู่ที่อยู่ที่สถานการณ์ที่เองจะเลือกใช่เนาะเองอยู่บ้านเองไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเห็น มาเด้อมาเด้อแกเอ้ยอร่อยแซ่บหลาย ตำส้มแกดูทนน่ะอร่อย กินคนเดียว จัดเต็มที่เลยแกเอ้ย โอ้ยตำส้มก็แซ่บแท้ๆดูจ้ะมา อืม อืม สะใจแท้ๆดึกหายหิวหายอยากไปอีกหลายวันตำส้มผัดหมี่โคราชบ้านเองมาอ้าม ความอร่อยไม่เคยปราณีใครหรอกแกเอ้ยอร่อยมากก็กินมาก อร่อยน้อยก็กินมากไม่ได้ อืม อืม มาเด้อมาเด้อแกเอ้ยอร่อยแซ่บหลาย ตำส้มแกดูทนน่ะอร่อย